สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนครับ 2567 นะครับ เพิ่งจบ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับโซนอเมริกาใต้นะ ระหว่างเวเนซุเอลากับบราซิลนะเสมอกันไป 1-1 นะครับ มากันเยสก็ลงตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แล้วก็ตัวของกราเบียนมาติลี่ลงมาแทนบรูโน่กินหมาไลนะครับ นาทีที่ 82 ก็ ทำให้เสมอกันไป 1-1 ก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้บราซิลอยู่อันดับ 3 นะ ขึ้นมาเป็น 17 แต้มนะครับ ก็ เอาใจช่วยลุ้นไปนอกจากลุ้นบราซิลแล้วก็ยังลุ้นนักเตะของเราด้วยว่าอย่ามีอะไรมากระทบกระเทือนเลยนะครับฝากไว้ก่อน หมึกแก้วคลาสสิกของที่ฮวยครับหมึกแก้วเกรด A นะครับผ่านกรรมวิธีทำความสะอาดนะแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นครับขนาด100 กรัมเนี่ยเคี้ยวหนึบดับหนึบดับเลยรสชาติจะเค็มๆหวานๆไม่มากนะพอดีเค็มกำลังดีนะแล้วก็เป็นรสชาติธรรมชาติก็เลยนะครับพร้อมน้ำจิ้มด้วยนะ100 กรัมเนี่ยแน่นขนาดนี้ครับ320 บาทส่งทั่วไทยแล้วก็ถ้าเบื่อสั่ง3กล่องครับก็คิดเป็นแค่กล่องละ300 บาทเท่านั้นเองรวมส่งทั่วไทยเช่นกันนะครับเสียงอาจจะ หายบ้างนะ ช่วงนี้ ก็ทีมชาติผ่านไปแล้วเมื่อคืนนี้ อังกฤษก็ชนะ กรีซไปช่างมันไม่สนใจนะครับ <laughs> มาดูเบลเยียมดีกว่าเบลเยียมเดโดทอสซาเมื่อวานนี้ลงเต็มเกมเลยนะแพ้อิตาลีไปนะครับ 0-1 นะในขณะที่วิลเลียมซาลิบาครับฝรั่งเศสแหมเสียราคาไปหน่อยนะเล่นในบ้านแท้ๆเสมออิสราเอลครับทีมรองบอลนะเสมอกันไป 0-0 วิลเลียมซาลิบาได้พักไม่ได้ลงนะครับได้พักเต็มเหนียวเลยนะก็ถือว่านักเตะของเราก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้แหละนะถ้ามีทั้ง ยากุบคิวออได้ลงนะครับแล้วก็ ลายของเดวิดไลย่ากับมิเกลเมโนนะทีมชาติสเปนก็จะเจอกับเดนมาร์ก ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลทั้งหลายนะก็เดี๋ยวว่ากัน มันมีข่าวอย่างนี้ คือถ้าเบื่อ คือความเป็นอาร์เซนอลเนี่ยของเราเนี่ย มันต้องยอมรับสภาพหลายอย่างหลายคนเขาก็บอกไงว่าทีมเราเป็นทีมนางเอกนะไม่ว่าขนาดที่ทีมอื่นเขาจะประสบปัญหาอะไรนะอย่างเช่นแมนซิตี้เนี่ยนะบรรดากูรูบรรดาอะไรต่างๆที่เขาออกมาวิเคราะห์วิจารณ์ซิตี้พลาดเพราะอย่างงู้นอย่างนี้ตอนนี้เป๋เพราะอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่า ก็ ถือว่าเป็นโดยทรงนะก็เป็นทีมที่ต้องเดี๋ยวกลับมาได้แน่นอนนะในขณะที่ของเราถ้ามีอาการ มันเกิดมาเช่นกันเหมือนคล้ายๆกันกับเรื่องของนักเตะบาดเจ็บทุกคนเห็นไหมซิตี้เองก็บาดเจ็บอาร์เซนอลก็มีนักเตะบาดเจ็บด้วยแบนด้วยนะถ้าใครจำได้นะครับช่วงต้นฤดูกาลซิตี้เองก็เจ็บ นะบาดเจ็บเยอะ นะแต่เขาบอกว่าถ้าเผื่อเป็นอาร์เซนอลนะ ไม่มีข้อแม้ถ้าจะลุ้นแชมป์ ถ้าเป็นอาร์เซนอลนะไม่มีข้อแม้ถ้าจะลุ้นแชมป์แต่ถ้าเผื่อเป็นที่โอ้ต้องเห็นใจนักเตะบาดเจ็บ แต่เชื่อมันจะกลับมาได้นะผิดกันเลยไหมถ้าเป็นอาร์เซนอล มึงไม่มีข้อแม้หรอกมึงอย่ามาอ้าง อย่ามาอ้าง นะถ้าจะลุ้นแชมป์ไม่อย่ามาอ้างไม่มีข้ออ้างใดทั้งสิ้นเลยนะแล้วก็จะเป็นของทีมอื่นโอ้โหวิเคราะห์แล้วนักเตะบาดเจ็บอย่างงู้นอย่างนี้เกิดปัญหานู่นนี่นั่นนะครับ ปัญหาไอ้115ที่กำลังจะรออยู่นะไอ้115นี่คาดว่าน่าจะโดนตัดแต้มนะเอาพูดตรงๆข่าววงในมาหนาหูเลยนะครับจากอังกฤษนะแล้วก็ ทางแมนซิตี้เองตอนนี้ก็สถานการณ์ไม่ดีด้วยทั้งบาดเจ็บแล้วก็เรื่องนี้ทำสำคัญเลยทำให้ตัว ฟอร์มไม่ดีครับเรื่องของผลการตัดสินที่คาดว่านะไอ้ประเภทที่แบบจะหล่นชั้นจะถูกลดชั้นอะไรผมว่าไม่น่ามีนะครับแต่โอกาสถูกตัดแต้มแบบเป็นกอบเป็นกำอ่ะนึกออกป่ะตัดแต้มแบบเป็นกอบเป็นกำเยอะมากๆนะครับและไหนจะปีนี้เป๊ปจะคุมปีสุดท้ายด้วยนักเตะหลายคนเดี๋ยวจะหมดสัญญาด้วยเพราะฉะนั้น อาจจะถึงการล่มสลายหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวตามกันไปนะแต่ว่าได้ข่าวว่าพวกบอร์ดบริหารก็ เปรยๆอยากจะให้เป๊ปอยู่ช่วย นะเฮ้ยถูกตัดแต้มไว้อยู่ช่วยหน่อย แหมคนเคยอู้ฟู่คนเคยแบบนะแหมพวกเฮอร์มอย ตอนนี้กำลังแบบดิ้นกันใหญ่เลยดิ้นกันโอ้ยต้องได้รับความยุติธรรมอะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นอาร์เซนอลนะไม่มีข้อแม้ตัวเจ็บแล้วโอ้ต้องหาหน่อยเป็นไงเสริมทัพไม่ดีเองนู่นนี่นั่นนะจะมีปัญหาและอินฟลูเอนเซอร์บางคนก็เล่นงานทีมเราจนโดนทัวร์ลงออกมาโวยวายแม้แต่ต้องไม่ได้เลยก็อย่าเจอ อย่าเจอ คือทีมใครก็ทีมมันนะอย่าไปเจอเขาเยอะนะอย่างของผมแตะนิดนึงนิดหน่อยพอไม่ต้องไปลงความเห็นอะไรมากมายแล้วสุดท้ายทัวร์อาร์เซนอลลง ทัวร์อาร์เซนอลน่ากลัวนะครับขณะผมเองเป็น FC อาร์เซนอลนะวันนี้เจอทัวร์อาร์เซนอลลงยังน่ากลัวเลย และยิ่งอาร์เซนอลยกทัพไปที่อื่นนะแม่ ปืนใหญ่ยิงกระจายนะครับอ่ะวันนี้ใส่เสื้อแหมนะของทาเคฮรุโทมิยาสุครับคิดถึงเหลือเกินแม่งหายไปนานตั้งแต่เจ็บขานู้นนะครับโอ้โหนานมากๆครับก็มีข่าวนะครับว่าทาเครุโทมิยาสุครับคาดว่าน่าจะกลับมาลงสนามได้หลังจากเบรกทีมชาติคือโอ้โหหยุดมานานนะสำหรับโทมิหยุดมานานมาก เบรกทีมชาติเนี้ยจะกลับมาแน่นอนครับเมื่อกลับมาแน่นอนเพื่อมาแทนตำแหน่ง ทางแบ็คขวาซึ่งพี่เสือเบนไว้เข้ารับทำการผ่าตัดแล้วก็น่าจะต้องพักประมาณ8สัปดาห์นะครับตอนแรกนี่คาดว่า6สัปดาห์คือเดือนครึ่งแต่ตอนเนี้ยเป็นไปได้เลยว่าพี่เสือเบนไว้จะกลับมาอีกทีมกรานู่นเลยนะประมาณ8 วิคนะประมาณสักต้นมกราน่ะหลังจากนั้นนะครับน่าจะกลับมาก็จะสวนทางกับโทมิพอดีนะสวนทางกับโทมิสวนทางกับริคาโดคาราฟิโอลี่นะครับที่กำลังจะหายก็จะทำให้เรามี choice มากขึ้นในแดนหลังครับถ้าพี่เสือไม่อยู่สมมุตินะถ้าพี่เสือไม่อยู่แล้วเป็นระหว่างที่โทมิกำลังเรียกความฟิตเนี่ย ก็โยกพี่ยูเลียนทิมเบอร์มนุษย์ม้าไปยืนขวาก็ได้และคาราฟิโอลี่มายืนทางซ้ายก็ได้แต่ก็ถือว่าสมมติว่าคาราฟิโอลี่ยังไม่ฟิตก็พี่มนุษย์ม้าไปยืนทางซ้ายก่อนโทมิก็มาประจำการทางขวามือนะครับก็น่าจะลงตัวนะเพราะว่าพี่เสือเป็นไว้เนี่ยคงจะต้องให้รับการผ่าตัดนะแล้วก็เขา อย่างที่บอกครับเขา ฝืนเล่นมานานนะแล้วก็มีคำถามว่าทำไมช่วงปิดฤดูกาลไม่ได้ผ่า ไม่รู้ <laughs> ถามมาอย่างนี้ไม่รู้ก็คงจะมีเหตุผลอะไรหลายอย่างหรอกเรื่องสภาพร่างกายเรื่องของ ตัวตายตัวแทนเรื่องของใครขณะอะไรนู่นหรือเปล่านะจะผ่าไปแล้วยังไม่ฟิตกลับมาเปิดฤดูกาลอาจจะยังไม่พร้อมทีมไม่สมบูรณ์มันก็ต้องมีหลายเงื่อนไขแหละนะครับผ่าไปแล้วตัวทีมยังไม่ได้ตัวนู่นนี่นั่นเลยเห็นไหมก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับก็อย่างที่เราเห็นแหละมันก็เป็นการคาดการณ์มันก็เป็นการที่จะต้องอ่านเกมล่วงหน้าอ่านแผนล่วงหน้าว่าทีมจะไปยังไงต่อนะครับ มาดูครับเนี่ยเรื่องของเรื่องที่เมื่อวานนี้มีหลายคนบอกว่าผมแม่งเต้าข่าวนะไอ้คำนี้มาอีกแล้ว นะที่ว่าบอกเดี๋ยวบินไป ทีมบอร์ดจะบินไปอเมริกาเพื่อพูดคุย2นักเตะถึงเรื่องนักเตะนี่คือแหล่งข่าวบอกเลย นะครับเขายืนยันมาแล้วนะครับว่า บอร์ดบริหารชุดเนี้ยที่จะบินไปหา ป๋าจอร์จโครเอนเก้เนี่ย มีหลายประเด็น เรื่องของการสรรหา ผู้อำนวยการสโมสรคนใหม่แทนพี่เอดูกัสปานะครับแล้วก็อันนี้สโมสรฟุตบอลลอนดอนของอาร์เซนอลเล่นเองเลยนะ เป็นหัวข้อที่หนึ่งที่จะต้อง ไปก็คือการสรรหาผู้อำนวยการอาร์เซนอลนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าพี่มิเกลอาร์เตต้าไปหรือเปล่านะเดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีนึงนะครับลองเช็คดูอีกทีก็จะไป week นี้แหละไม่รู้พี่มิเกลไปถ้าเบยส่งนั้นน่าจะไปนะ พูดถึงนะน่าจะไป นะครับ ไปคุยเรื่องของ การสรรหาผู้อำนวยการคนใหม่แทนพี่เอดูนะแล้วก็อีกอันนึงเลยนะครับก็คือในเรื่องของ การที่เราจะ หาผู้เล่นคนใหม่ในช่วงหน้าหนาวนี้ ในช่วงหน้าหนาวนี้เป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วตอนนี้ออกมาที่2คน ออกมาที่2คนว่า มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะยื่นข้อเสนอเข้าไปในช่วงหน้าหนาวนี้เลย นะในช่วงหน้าหนาวนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวต้องลองตามดูกันอีกทีนะครับ เขาบอกเลยบอกว่าตัวของประธานโคเรนเก้จัดให้มีการหยุดพักระหว่างช่วงทีมชาติเนี่ยแล้วก็ให้บอร์ดบริหารเข้าไปพบที่อเมริกานะครับถือว่าเป็นช่วงของการพักนะเพื่อที่จะมีวาระในการประชุมนะครับโดยที่ สาระสำคัญคือในช่วงของตลาดนักเตะหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้แหละ จะทำยังไงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่ เอดูกัสปาครับผู้อำนวยการกีฬา ออกจากทีมนะครับแต่ว่าเขาจะต้องเว้นการทำงาน6เดือนนะพี่เอดูจะต้องเว้นทำงาน6เดือนแล้วก็ต้องสรรหาคนใหม่มาก็มีข่าวว่าจะเป็นทั้งโรซิกกี้หรือเปล่านะครับหรือพี่แพรมาเตสเกอร์หรือจะเป็นคนอื่นนะก็ต้องดูว่าจะเอาลูกหม้อเราลูกหม้อเก่าเราหรือว่าจะไปเอาคนอื่นมาก็มีวันนั้นผมเสนอใครนะคนอื่นมาคนหนึ่งอ่ะ นะก็จะคุยกันแล้วก็ มาสรุปผลงานในช่วงของ11นัดที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นนะเพราะวันนั้นก็มันก็ต้อง ชี้แจงตามตรงแหละว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา11นัดเราเกิดอะไรขึ้นเราเกิดปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะสำคัญเลยนะครับอันนี้คือประมวลภาพรวมนะอาการบาดเจ็บของนักเตะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย ที่ทำให้ทีมผลงานไม่ดีโดยเฉพาะการขาดมาร์ตินเอเดนการ์ดการขาดกองหลังเนี่ยเรายังพอหมุนได้ ขาดทาเครุขาดจิจินโก้ขาดคิแลนเทนี่เรายังพอมีทั้งริคาโดคาราฟิโอลี่มีทั้งยูเลียนทิมเบอร์มีทั้งบิเสือเบนไวท์ยาคุบคิวิออบากันเยสซาลิบาตรงนี้ยังโอเคอยู่ นะครับแล้วก็แต่ก็ การที่ขาดมาร์ตินเอเดนการ์ดรวมถึงการติดโทษแบนนะครับที่แล้วก็การตัดสินที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกรรมการอันนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งนะครับที่เขาจะไปคุยกันด้วย ไม่ใช่เป็นการแก้ตัวแหละแต่เอาไปประมวลผลว่า11นัดที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็การที่เราขาดศูนย์หน้าตัวเป้าอันนี้มีความจำเป็นหรือไม่ซึ่งเป็นหัวข้อที่จะเข้าไปประชุมกับบอร์ดกับประธานโคอินเก้ด้วยโดย2นักเตะที่อยู่เข้าข่ายนะครับก็คือในรายของอิซักอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลอีกคนหนึ่งก็คือในรายของวิกตอร์เกียวเกเรสครับของสปอร์ติ้งลิสบอน นะโดยที่ ทั้งคู่เนี่ยอยู่ใน list แล้วนะครับอยู่ใน list ที่ทางอาร์เซนอลมีเป้าหมายโดยเฉพาะอิซักเนี่ยตอนนี้อิซักครับข่าวล่าสุดคือจะไม่ต่อสัญญากับนิวคาสเซิลนะในขณะที่เพื่อนๆของเขานะไม่ว่าจะเป็นทั้งบรูโน่ กิมาไรส์และแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ย มีโอกาสที่จะ ต่อสัญญานะแล้วก็ ในขณะที่ของอิซักตอนนี้อาจจะไม่ต่อสัญญาก็ต้องลองดูครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือถ้าเผื่อเราทุ่มเงินในการคว้ากองหน้ามันจะต้องเป็นจำนวนเงินที่มาก จะต้องเป็นจำนวนเงินที่มากอันนี้พูดตรงๆนะเพราะแต่ละคนที่พูดมาเนี่ยอยากได้แต่เงินมันไม่ได้ เงินมันก็ต้องมากพอนะครับเพราะฉะนั้น จะต้อง คุยกันถึงเรื่องระบบของการใช้เงินเพื่อจะต้องให้ถูกกฎของ PSR นึกออกว่า มันต้องใช้เงินจำนวนมากในมกราคมนี้แน่นอนและจะดูว่าจะต้องใช้บัตเจ็ตเท่าไหร่ นะครับนี่คือการที่จะต้องไปพูดคุยกันให้ลงตัวให้ได้นะครับเนื่องจากสำคัญเลยคือต้องใช้ budget เยอะและจะต้องทำยังไงก็ได้จะต้องไม่ผิดกฎในพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นจะต้อง พูดคุยกันอย่างจริงจังเพื่อที่จะให้ พูดง่ายคือให้ทุกอย่างทำงานแบบ โฟอ่ะนะคุณอยู่อเมริกานะคุณก็สั่งการมาคุยพูดคุยให้เรียบร้อยอ้าวมกราตกลงลุย นะถ้าไฟเขียวมาจากประธานใหญ่จากป๋าโครเอนเก้ นะครับแล้วก็ส่งมาเลยบอกอ่ะตกลงมกราคมนี้นะลุยไปเลยจะเอาใครก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะตั้งงบให้เท่าไหร่ก็ว่ากันและงบนั้นจะต้องจัดสรรยังไงเพื่อให้ถูกกฎกติกาด้วยนะครับไม่ใช่โยนเงินมาแล้วก็ไปใช้จ่ายกันแบบนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวมีปัญหานะครับมีปัญหาตามมาแล้วจะมานั่งปวดกระบาลกันมานั่งร้องกระจองงอแงกันนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาสาระผมว่าก็น่าจะเป็น ดูแล้วพี่ต้าน่าจะไปด้วยแหละเพราะว่าหัวเรือใหญ่นะช่วงอาศัยช่วงเบรกเนี่ยนะครับแล้วก็ คงจะได้เคลียร์คัดด้วยแล้วในขณะที่เดี๋ยวหลังจากที่เบรกทีมชาติมาถ้าเผื่อเบรก ชุดทีมชาติชุดนี้กลับมาแล้วก็ไม่มีใครที่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะพวกที่อยู่ก็มีอาการรักษาตัวไม่ว่าพี่ข้าวหรือแกนไลซ์นะครับบูโยสก้าพวกเนี้ยก็ได้ฟูมฟักนะได้หยุดพักอ่ะ สำคัญคือได้หยุดพัก อาการบาดเจ็บมันอาจจะบาดเจ็บไม่มากอ่ะเหมือนกับที่แฮร์รี่เคนเมื่อวานที่ผมเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มีนักเตะอังกฤษ8คนนะแต่เมื่อคืนก็ชนะกรีซสบายๆก็ไม่เข้าใจว่าวันที่เตะในบ้านแม่งแพ้ได้ยังไงอันนี้คือความห่วยของโค้ชหรือเปล่าวะ <laughs> นะ อย่างบูโยซาก้าอย่างมิคาดิแคนไลส์นะครับอาการบาดเจ็บดูแล้วอาจจะไม่เยอะหรอกเพียงแต่ว่ามันถึงเวลาที่ต้องพักไงทุกคนดูนะ ตั้งแต่ ยุโรปปลายซีซั่นที่แล้ว พอจบเสร็จปุ๊บอะไรเกิดขึ้นฟุตบอลยุโรปถูกป่ะ ฟุตบอลยุโรปแล้วบูโยซาก้ากับพิคาดิแคนไลส์เนี่ยเป็น2คนที่แบบ ลงสนามตลอด นึกออกไหมจบบอลเนี่ยบอลในยุโรปเสร็จปุ๊บมาเปิดฤดูกาลบอลในเตะทีมเตะให้อาร์เซนอลนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วปุ๊บไปเนชั่นลีกอีกสองเบรก ร่างกายมันจะไหวเหรอวะ คือตอนนี้แต่ละทีมก็จะเจอปัญหาแบบนี้แหละนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ถึงเวลาพักก็ควรพักแล้วเราควรจะต้องเป็นผู้ร้ายมั้งแล้วล่ะ นึกออกไหมไม่ใช่ใครขอทีมชาติขอแม่งจะให้ไปหมดมันต้องมีการปฏิเสธกันบ้างแล้ว เพราะอะไร คือเกิดเหตุการณ์อะไรกลับมาขึ้นมาเนี่ยใครรับผิดชอบอ่ะไม่มีใครรับผิดชอบสโมสรเองแหละต้องรับผิดชอบสโมสรเองต้องรับความเสี่ยงและสโมสรต้อง ได้รับผลกระทบโดยตรงอ่ะดูมาร์ตินเออร์เดนการ์ด เห็นเลยเห็นไหมทีมชาติเป็นไงพออาการบาดเจ็บเสร็จปุ๊บส่งกลับลอนดอนคือทำได้แค่นี้นึกออกว่า ทำได้แค่นี้นี่อาร์เซนอลนะฮะต้องมานั่งฟูมมานั่งรักษาไม่พอสถานการณ์ของทีมในเมื่อไม่มีกัปตันโบเอนการ์ดผลงานก็ ตกต่ำมาเอ้าพูดง่ายๆพูดตรงๆ นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องถึงเวลาแล้วล่ะที่มันจะต้อง ใครจะวิจารณ์ยังไงก็ช่างแม่งโอ้ไม่ให้ความร่วมมืออ่ะพอให้ความร่วมมือแล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมาใครรับผิดชอบ ใครรับผิดชอบ ไม่มีใครครับก็คืออาร์เซนอลจะต้องแบกรับความผิดชอบและแบกรับความเสี่ยงเองใช่ไหมเพราะฉะนั้น ใครจะวิจารณ์ช่างแม่ง <laughs> อย่างไอ้เคนก็ช่างแม่งมึงจะพูดอะไรก็ช่างแม่งเมื่อคืนก็ตบประตูสำรองแล้วเมื่อวานนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูนะครับสรุป แม่ขนาดไอ้บูโยสก้าไม่ค่อยได้ลงนะเขา ตัว FotMob นะครับเขาสื่อสายฟุตบอลเขาได้ทำให้ค่าเฉลี่ยนักเตะอาร์เซนอลหลังจากที่เปิดฤดูกาลมาจนกระทั่งช่วงพักเบรกเนี้ยหลังจากผ่านลงเล่นไปทั้งหมด17นัดนะครับ17นัดในทุกรายการนะโดยผลงานทั้ง3รายการนะประกอบด้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะหรือว่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ในรายของคาราบาวครับนะครับเพราะฉะนั้น เขาเลยทำสถิติเลยทำคะแนนมาให้ นะเป็นคะแนนจาก FotMob นะครับ FotMob ว่า ทั้ง3รายการที่ลงมาแล้วเนี่ยนักเตะของเราใครที่มีคะแนนได้มากที่สุด คะแนนเต็ม10ทุกคนเห็นเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับผลงานฟุตบอลพรีเมียร์ลีกชนะ5เสมอ4แพ้2มี19แต้ม อยู่อันดับ4นะผลงานในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกครับชนะ2เสมอ1และแพ้1นะมี7คะแนนครับอยู่อันดับที่12นะในขณะที่คาราบาวครับตอนนี้เราเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกับ คริสตัลพาเลซใช่ไหมเล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซในรอบ8ทีมสุดท้ายซึ่งดูแล้วก็น่าจะโอเคอันนี้เขาประมวลจาก17นัดในทุกรายการนะครับ ไล่จากผู้รักษาประตูครับเดวิดไลย่าได้ 7.2 7.2 ครับ เหตุผลก็คือเขาบอกแล้วเดวิดไลย่าเนี่ย มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยอาร์เซนอลได้เยอะ ในหลายๆเกมในการที่เป็น shot stopper ที่โชว์ฟอร์มให้เห็นเลยที่ไม่เสียแต้ม ไม่ยอมเสียแต้มให้อย่างเช่นเขายกให้ในเรื่องของแมตช์ที่แอตแลนตาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเขายกให้เลยแมตช์นั้นถือว่าโชว์ฟอร์มได้สุดยอดครับและหลายๆแมตช์เนี่ยความผิดพลาดของดาวิดเรย่าไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยเพราะนั้นเขาให้ดาวิดเรย่า 7.2 ซึ่งถือว่าสูงนะครับและแล้วของพี่เสือเป็นไว้ลงบ้างไม่ลงบ้างนะแต่ว่าลงมาก็ทำหน้าที่ดีๆได้ 6.8 แต้ม 6.8 คะแนนนะก็ถือว่าโอเคโดยรวมที่ดีครับวิลเลียมซาลิบาคะแนนอาจจะไม่สูงครับอยู่ที่ 7 คะแนนนะเพราะว่าเขาบอกว่าวิเคราะห์ว่าตั้งแต่จบทีมชาติแมตช์ที่เบรกทีมชาติครั้งที่แล้วกลับมาวิลเลียมซาลิบา มีอาการแบบเหนื่อยล้าอย่างแสดงให้เห็นได้ชัด แล้วก็ ถูกไล่ออก1แมตช์นะครับแล้วก็ได้ถูกพัก1แมตช์นะก็ทำให้ผลงานถือว่าตอนนี้ ยังไม่ค่อยดียังไม่ค่อยดีเหมือนกับที่ผ่านมาซึ่งเราก็เห็นคงมีอาการเหนื่อยล้าเช่นกันถ้าเผื่อบูโยซาก้ากับพิคาเดกันไลเล่นเยอะขนาดไหนผมว่าวิลเลียมซาลิบาก็เล่นเยอะประมาณนั้นแหละนะมันก็ต้องมีอาการเหนื่อยล้ากันบ้างนะครับในขณะที่กาเบรียลมากันเยสครับซึ่ง ตอนนี้เพิ่งเล่นให้ทีมชาติบราซิลจบไปเมื่อกี้นะก็ได้ 7.1 คะแนนมีคะแนนเหนือกว่าวิลเลียมซาลิบาอยู่จุด1 นะ <laughs> ครับในขณะที่มนุษย์ไม้อยู่เล่นทิมเบอร์ครับเข้าๆออกๆเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 6.9 คะแนนนะ 6.9 คะแนนครับพี่บึกโทมัสปาเตซึ่งปีนี้กลับมา สื่อเองเขา ก็เซอร์ไพรส์นะครับสื่อเองเขาก็เซอร์ไพรส์ว่า โอ้โหกลายเป็นพี่หมึกกลายมาเป็นตัวหลักด้วยเล่นทั้งมิดฟิลด์ตัวรับแล้วก็ลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวายามที่ทีมเรา มีบาดเจ็บในตำแหน่งนั้นๆก็ลงมาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพี่หมึกได้ถึง 7.2 หลายคนที่เป็นแฟนใหม่นะเอามาเรียกผมเรียกพี่หมึกพี่หมึกนี่ไม่ใช่เรื่องของการบูลลี่สีนะครับที่เข้ามาใหม่เข้ามาเข้าใจกันด้วยพี่หมึกคือการแย่งบอลลักษณะคุณเล่นเหมือนกับปลาหมึก <laughs> นึกออกไหมพี่หมึกคือปลาหมึกนะครับนี่ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกนี่ปลาหมึกเนี่ย <laughs> นี่ไม่ใช่เรื่องของบูลลี่สีนะคนที่เข้ามาใหม่ที่ไม่รู้มาว่าผมนะครับนะ เป็นเรื่องของการแย่งบอลที่โอ้โหเป็นหนวดปลาหมึกแหละนะเนี่ยคือประมาณนี้ที่เรียกพี่หมึกพี่หมึกนะครับกัปตันมาร์ตินเดนการ์ดหายไปเยอะครับแต่ว่ามูลค่าความสามารถยังสูงถึง 7.1 เมื่อกี้พี่หมึกได้ 7.2 นะครับแล้วก็มาร์ตินเดนการ์ดได้ 7.1 แล้วก็เพิ่งลงมาก็ได้แอสซิสต์แรกไปแล้วพี่ข้าวดีแกนไลท์นะครับ 7.0 นะครับแล้วก็กาเบียนมาติลี่ครับ 7.1 คลายฮาวเวต 7.1 นะครับคนที่มากที่สุดในสโมสรอาร์เซนอลณตอนนี้ก็คือเจ้าของที่แอสซิสต์สูงสุดณตอนนี้แหละครับบุกโยซาก้าครับได้ถึง 7.8 คะแนนนะก็เนี่ยเป็นเรตติ้งจากที่ ทางตัวของฟัตม็อบเขาได้แจ้งมานะครับก็เป็นรายงานก็ถือว่าโอเคส่วนพี่น้องคิดว่าใครโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วง 11 นัดที่ผ่านมาเนี้ย17 นัดถ้าเป็นของพรีเมียร์ลีกก็ 11 นัดใช่ไหมพี่น้องคิดว่าใครที่โชว์ฟอร์มได้เข้าตาที่สุดก็เม้นมาหน่อยเม้นมาหน่อย <laughs> นะว่าเอ๊ะใครโชว์ฟอร์มได้ดีเข้าตาตอนนี้ก็ช่วยเม้นกันเข้ามาหน่อยนะครับก็คงจะประมาณนี้นะอีกเรื่องหนึ่งก็ ตัวของ มีนักเตะอยู่คนหนึ่งกองกลาง ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ที่อาร์เซนอลจับตามองคาเนไล่เรื่องของมาตินชูบิเบนดี้ซึ่งของเป็นเรียวของโซซิดัดที่เป็นอยู่ทีมเก่าของมิเกลเมโรตอนนี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลจะกลับไปสนใจอีกครั้งแต่น่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับ นะอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะกองกลางวัย 25 ปีกลับมาได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะอันนี้เป็นที่มาของนักข่าวคือมิเกลเดลินี่เลยนะครับก็เดี๋ยวลองตามดูเพราะว่าเขาอยากจะมีกองกลางมาเพิ่ม อยากจะมีกองกลางมาเพิ่มเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามกันเพราะว่ามาร์ตินชูเบนดี้ก็มีข่าวว่าเรามาปี2ปีแล้วนะแล้วก็เป็นกองกลางที่เก่งพอสมควรเลยนะก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับ เช้านี้นะก็ ติดตามผลงานของนักเตะของเราได้ในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแบบเมื่อคืนก็ผ่านไปแบบไม่มีใครบาดเจ็บนะทอสซาก็ลงเต็มเกมด้วยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะถ้าเผื่อเรากลับมา ในช่วงของเบรกทีมชาติซึ่งหลายคนเขาก็บอกนะว่าใครดูเนี่ยอาร์เซนอลกลับมาหลังจากเบรกทีมชาติจะมีพลังลึกลับอีกแล้วเหมือนครั้งที่ ปีที่แล้วที่หลบไปดูไบ <laughs> หลบไปดูไบ2 อาทิตย์กลับมาแม่ แจ่มกระแดงแมวเลยนะเขาบอกไปกินอะไรมานะครับเชื่อเหมือนกันว่า จบเบรกทีมชาติเนี้ย เดี๋ยวเราจะกลับมาดียิ่งขึ้นครับเราจะกลับมาเตะอีกทีนะ อาทิตย์ปลายเดือนนะครับเราจะเตะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์วันที่23วันนี้วันที่15ใช่ไหมก็อีกวันนะ8วันนะอีก week นึงแหละพูดได้ง่ายนะเราจะเตะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ตอน 4 ทุ่มนะครับเพราะนั้นก็น่าจะเป็น มาลุ้นกันว่าเราจะกลับมา full team หรือยัง คนที่เจ็บๆอยู่จะกลับมา full team นะรูปร่างค่าตายเป็นไงเดี๋ยวรอเดี๋ยวคนจะมีแพมๆมาภาพการลงการซ้อมอะไรคงยังแพมมานะก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ ฝาก ดูคลิปกันยาวๆนะครับอย่ากดข้ามโฆษณาแต่ถ้าเบิกโฆษณามันเยอะมากกดข้ามก็ได้นะผมเห็นใจ แต่ดูก่อนดูสัก10วินาทีดูโฆษณาสัก10วินาทีแต่ดูแลท่าทางมันจะยาวก็กดข้ามไปได้เพราะบางทีก็โหมันเยอะจริงๆว่ะบางทีต่อตัวที่หนึ่งแม่งตัวที่สองต่ออีก <laughs> บ่นไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่มีโฆษณาให้ <laughs> นะครับก็ฝากดูคลิปกันยาวๆแต่คลิปเนี่ยอย่าข้ามนะดูกันให้จบหน่อยช่วยกับช่องหน่อยสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่บอกครับเวลาบอลไม่เป็นใจคนก็ไม่ค่อยอยากดูผมเข้าใจ นะครับแต่ก็เมื่อวานนี้ก็มีประเภทที่แบบท้อแท้ ไม่ได้แชมป์แล้ว 1,000,000%ไม่อยากเชียร์แล้วก็ตุ้ง <laughs> ธานอสไป <laughs> ไม่อยากเอามาลกช่องนะเป็นมลพิษที่ไม่ดีมาพ่นในช่องนี้ผมก็ตุ้งออกไปมาแพร่มทำไมก็ไม่รู้เลิกเชียร์แล้วแม่งไม่ได้แชมป์ 100% ก็ไม่ต้องเลิกไม่ต้องดูแค่นั้นเองนะเอาใจกันนะเอาใจกันนะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ครับอ่ะก่อนจากก็อย่าลืม นะ320 บาทต่อกล่องครับหมึกแก้วคลาสสิกของที่ฮวยขนาด100 กรัมนะแน่นๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยอยู่ได้3เดือนแต่แกะแล้วรับรองครึ่งชั่วโมงเกลี้ยงนะ320 บาทส่งทั่วไทยแต่ถ้าเผื่อสั่ง3กล่องขึ้นไปครับก็คิดเพียงแค่กล่องละ300 บาทเท่านั้นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับที่อุ้ย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับวันนี้เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่า5กุนซือของพรีเมียร์ลีกที่มีสิทธิ์ที่จะกระเด็นตามเอริกเทนฮากมีใครบ้างสื่อเขาทำมาแล้ว5คน มีพี่ตาเปล่า น่าสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้นำมาเสนอกันนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>